ที่เป็นสายช้อปปิ้งไม่อยากให้พลาดเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ JPS Club นะคะ เป็นโปรแกรมสมาชิกจาก Jaspal Group บางคนเนี่ยอาจจะอ่าน Jaspal แต่จริงๆแล้วเราต้องอ่านว่า
ครับ
Jaspal นะคะ
ต้องยอยักษ์ใช่ไหม Jaspal
ใช่ต้องยอยักษ์ Jaspal Group นะคะ ผู้นำธุรกิจสินค้าแฟชั่นไลฟ์สไตล์นะคะ ฉลองความสำเร็จครบรอบ 1 ปีของ JPS Club ค่ะ แล้วก็มีการเปิดตัวด้วย เปิดตัวแอปพลิเคชัน ให้ลูกค้าสายแฟชั่นที่ชื่นชอบการช้อปปิ้งให้ได้ใช้งานอย่างครอบคลุมทุกไลฟ์สไตล์นะคะ ความสุขของลูกค้าเลย ภายใต้คอนเซปต์ Discover a Rewarding Lifestyle พร้อมยกระดับประสบการณ์การช้อปปิ้งให้เหนือระดับแบบ Exclusive มากยิ่งขึ้น โดยสามารถใช้สะสมคะแนนกับสินค้าแฟชั่นแบรนด์ดังใน Jaspal Group ได้มากถึง 15 แบรนด์ ได้แก่ Jaspal CPS Chaps นะคะ CCOO Lin Lin Around Misty Mink Royal Ivy Regatta Jelly Bunny นะคะ Queen Lin Beauty Fred Perry Merisa Shuba Asics แล้วก็ Diesel ด้วยนะคะ และทุกการช็อป 25 บาท รับคะแนนสะสม 1 point ได้ 1 คะแนน เพื่อใช้แลกเป็นส่วนลด แล้วก็ยังมีกิจกรรม Exclusive ต่างๆ ที่ทาง JPS เตรียมไว้มอบประสบการณ์สุดพิเศษให้กับลูกค้าอีกเยอะเลย นอกจากนี้ยังได้จัดแคมเปญส่งท้ายปีด้วยนะคะ เมื่อซื้อสินค้าครบ 2,500 บาท รับฟรีทันที JPS Club Pillow แล้วก็ Sleep Mask นะคะก็จะเป็นหมอนแล้วก็เป็นตัวแมสด้วยนะคะ
อุ๊ย อยากได้อ่ะ JPS Club Pillow โอ้โหเวลาขึ้นเครื่องนี่น่าจะหนุนสบาย
ใช่ สบายเลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึง 26 พฤศจิกายนนี้นะคะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการช้อปปิ้ง รักการช้อปปิ้งเป็นสายแฟร์สมัครเลยคุณผู้ชมสมัครเป็นสมาชิกฟรีนะคะ
ครับ
พร้อมรับสิทธิพิเศษรับข่าวสารและโปรโมชั่นสุด Exclusive ได้ที่ JPS Club Application ดาวน์โหลดกันเลยค่ะ JPS Club ค่ะ
ครับดาวน์โหลดได้ทั้ง Play Store และ App Store นะครับ
ปีที่ผ่านมานะครับเรามีจำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับจาก 400,000 เป็น 700,000 คนก็โตขึ้นประมาณ 75%มี sales contribution ของ Member นะครับเพิ่มขึ้นจาก 30%เป็น 60%ก็คือเป็นความสำเร็จว่าตอนนี้เรามี Data แล้วที่เราสามารถที่จะเอาไป analysis เพื่อที่ต่อไปเนี่ยเราสามารถที่จะ offer นะครับทั้งในส่วนของ Product แล้วก็ในส่วนของ Promotion เนี่ยรวมถึง privilege ต่างๆ ให้มันเหมาะสมกับลูกค้าแต่ละคนมากขึ้น เพราะว่าเราตั้งใจจะทำในส่วนของ personalized marketing นะครับคือแอปเนี้ยมันจะทำให้ลูกค้าสามารถ connect กับเราได้ง่าย แค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับแล้วก็ทำการ register หลังจากนั้นเนี่ยลูกค้าก็สามารถที่จะเห็นโปรโมชั่นต่างๆ เช็ค point เช็คตัว purchasing behavior ของตัวเองได้
โอ้โหเนี่ย point เอ่ยโปรโมชั่นปลายปีเอ่ยเยอะมากคุณผู้ชมคะ เพราะฉะนั้นคุ้มเลยทุกการช็อปที่แอปเดียว JPS Club ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store แล้วก็ App Store ด้วย หรือว่าไปสมัครที่หน้าร้านก็ได้นะคะ ที่ Jaspal Group ทุกสาขาทั่วไทย หรือก็ไปสมัครสมาชิกฟรีกันได้ในเว็บไซต์ก็ได้ www.jpsclub.com ค่ะ
ครับเดี๋ยวนี้ทุกการซื้อแลกเป็น point กลับมานะครับแล้วมันก็จะสามารถเอาไปทำอะไรไปต่อยอดได้อีกเยอะทีเดียว